สำหรับทุกท่านที่เข้าชมช่องของเราเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกด subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับช่อง MathAndRun และคุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาและข้อสอบของคณิตศาสตร์ ที่ช่องของเราลงวิดีโอทุกวันนะครับ
น้องๆมาต่อแบบหัดที่ 1.11 นะครับแสดงวิธีหาผลคูณนะครับมาดูข้อที่ 1 เลยนะครับ6เศษ2ส่วน5คูณด้วย3นะครับเหมือนเดิมครับผมเราต้องแปลงนะครับจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนนะครับ5คูณ6ได้มาเป็น30ครับบวกกับ2ข้างบนนะครับได้มาเป็น32ส่วนด้วย5ครับคูณด้วย3นะครับก็คือส่วน1นะ3เป็นจำนวนนับต้องส่วน1เสมอนะครับคราวนี้นะครับทั้งเศษและส่วนไม่มีนะครับจำนวนใดหารได้นะครับเราก็นำตัวเศษครับคูณกันเลยนะครับนำ3ไปคูณกับ32ครับได้มาเป็น96ครับส่วนข้างล่างครับนำ5ไปคูณ1ได้มาเป็น5ครับ เราจะได้มาเป็น96ส่วนด้วย5นะครับเป็นเศษเกินเราต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ96นะครับเป็นตัวตั้งนะครับ5เป็นตัวหารนะครับอย่าลืมนะตัวเศษคือตัวตั้งตัวหารคือตัวส่วนนั่นเองครับ5อะไร9ครับผม5 1 5นะครับลบกันเหลือ4นะครับดึง6มาช่วย5อะไร46ครับ5 9นะครับ45ลบกันเหลือเศษ1ครับคำตอบของเราก็คือ19เศษ1ส่วนด้วย5นั่นเองครับคำตอบของข้อที่1นะครับ เดี๋ยวน้องก็ตอบครับ แล้วก็เอาเนี้ยมาตอบอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับข้อที่1น่าจะพอเข้าใจนะครับข้อที่2ครับ4คูณด้วย4เศษ2ส่วน7นะครับเราจะได้มาเป็น4ส่วน1นะคูณด้วยนะครับ7คูณ4ได้28ครับ28บวกกับ2ครับได้มาเป็น30ครับส่วนด้วย7ครับ ทั้งเศษและส่วนไม่มีเลขอะไรหารได้นะครับ เราก็นำตัวเศษคูณกันนะครับนำ4ไปคูณกับ30ได้มาเป็น120ครับตัวส่วนครับ1ไปคูณ7ได้มาเป็น7นะครับ เป็นเศษเกินนะครับก็คือเศษ120ส่วนด้วย7นะครับทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ เอา120ครับตัวเศษตั้งหารด้วยตัวส่วนครับก็คือ7 7อะไร1ไม่มีเศษ0ครับ ดึง2มาช่วยครับเป็น12ครับ7อะไร12ครับ7 1 7ครับลบกันเหลือ5ครับดึง0มาช่วยครับ7อะไรครับ50ครับ7 7 49นะครับลบกันเหลือเศษ1ครับเราจะได้เท่ากับ17นะครับเศษ1ส่วนด้วย7นั่นเองครับคำตอบของข้อที่2ครับน้องๆก็ตอบครับแล้วก็นำตัวเนี้ยมาตอบอีกครั้งนึงนะครับ โอเคนะครับน่าจะพอเข้าใจนะครับ มาต่อข้อที่3ครับข้อที่3 1เศษ9ส่วน11ครับคูณด้วย10นะครับเราจะได้นะครับแปลงเหมือนเดิมครับแปลงจากจำนวนคละเป็นเศษเกินครับ11คูณ1ได้มาเป็น11ครับบวก9ได้มาเป็น20ครับ20ส่วน11ครับคูณด้วย10ส่วน1ครับ ไม่มีเลขอะไรที่หารทั้งเศษและส่วนลงตัวได้นะครับเราก็นำตัวเศษครับคูณกันครับ20คูณ10ได้มาเป็น200ครับ ตัวส่วนครับ11คูณ1ได้มาเป็น11นะครับเราจะได้เศษ200ส่วน11นะครับทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ200ตั้งครับหารด้วย11นะครับ11อะไร2ไม่มีเศษ0ครับ เอา0มาช่วยนะครับเป็น20ครับ11 1 11นะครับลบกันเหลือ9ครับดึง0มาช่วยครับ11อะไร90ครับ11 8 88ครับลบกันเหลือเศษ2ครับเราจะได้นะครับก็คือ18ครับ เศษ2ส่วนตัวเดิมก็คือ11ครับนี่คือคำตอบข้อที่3ครับ เราก็ตอบครับ แล้วก็เอาก้อนนี้ครับมาเขียนอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังตอบนั่นเองครับ ถัดไปครับข้อที่4ครับ2เศษ4ส่วน5คูณด้วย5ครับเราจะได้นะครับแปลงร่างเป็นเศษเกินนะครับ5คูณ2ได้มาเป็น10บวกกับ4ได้มาเป็น14ส่วนด้วยตัวเดิมคือ5ครับแล้วก็คูณด้วย5เฉยๆก็คือ5ส่วน1จำไว้เลยนะครับจำนวนนับต้องส่วน1เสมอนะครับ เราจะได้นะครับ ก่อนที่เราจะได้ผลลัพธ์เราเห็นว่าเศษกับส่วนเนี่ยเราก็มีจำนวนหนึ่งที่หารได้ก็คือ5นั่นเองครับเราก็ตัดทอนครับ นำ5ไปหาร5ข้างบนนะครับหรือตัวเศษได้มาเป็น1นำ5ไปหาร5ข้างล่างได้มาเป็น1ครับ เราก็จะได้แล้วนะครับคำตอบก็คือตัวเศษครับ14ไปคูณ1ได้มาเป็น14ครับส่วนตัวส่วนนะครับ1ไปคูณ1ก็ได้1นะครับครูก็ไม่เขียนนะครับได้14เลยนะแล้วน้องๆก็ตอบครับ แล้วก็นำคำตอบมาใส่อีกครั้งนึงนะครับด้านหลังตอบนั่นเองครับโอเคนะครับ ถัดไปครับข้อที่5นะครับ2เศษ1ส่วน6คูณด้วย9นะครับเราก็แปลงร่างนะครับจำนวนค่าเป็นเศษเกินก่อน6คูณ2ได้มาเป็น12บวกกับ1ครับได้มาเป็น13นะครับเราจะได้มาเป็นเศษ13ส่วนด้วย6ครับคูณด้วย9ส่วน1นะอย่าลืมนะจำนวนนับต้องส่วน1เสมอ และครูก็เห็นว่า9กับ6ครับ แม่3หารได้หารในใจเลยนะครับ3คูณอะไรได้9นะครับได้3นั่นเอง3คูณอะไรได้6ครับได้มาเป็น2ครับตัดแล้วเหลือ2นั่นเองครับคราวนี้ไม่มีจำนวนอะไรที่หารทั้งเศษและส่วนได้แล้วนะครับเราก็นำตัวเศษคูณกันครับ13คูณ3ครับได้มาเป็น39ครับตัวเศษตัวส่วนครับ2ไปคูณ1ได้มาเป็น2ครับ คราวนี้ได้เศษ39ส่วน2ครับทำให้เป็นจำนวนค่าครับ39ตั้งหารด้วย2ครับ2คูณอะไรได้3 2คูณ1ครับได้2ครับ ลบกันเหลือ1ครับ1 9มาช่วยครับ2อะไรนะครับได้19ครับ2 9ครับ18ครับลบกันเหลือ1ครับเราจะได้คำตอบคือ19ครับ เศษ1ครับ ส่วนด้วยตัวเดิมครับ2ครับนี่คือคำตอบข้อที่5นะครับน้องๆก็ตอบครับ แล้วก้อนนี้มาเขียนด้านหลังตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ข้อที่6ครับ1เศษ5ส่วนด้วย16ครับคูณด้วย12ครับเราจะได้นะครับนำ16ไปคูณ1ได้16ครับบวกกับตัวเศษครับ5ได้มาเป็น21ครับส่วนด้วยตัวเดิมคือ16ครับคูณด้วย12ส่วน1ครับ โอเคนะครับ และครูก็เห็นว่ามีจำนวนหนึ่งครับที่หารทั้ง12และก็16ลงตัวนะครับก็คือแม่4ครับ เราก็ท่องสูตรคูณแม่4นะครับนั่นคือการหารนะครับเป็นการตัดทอนที่เร็วมากนะครับถ้าท่องในใจได้นะครับ4คูณอะไรได้12ครับ4คูณ3นั่นเองครับ4คูณอะไรได้16ครับ4คูณ4นั่นเองครับโอเคนะครับฝึกไว้นะครับ คราวนี้ไม่มีเลขอะไรที่หารทั้งเศษและส่วนได้แล้วนะครับนำตัวเศษคูณกันนะครับ21ไปคูณด้วย3ครับได้มาเป็นขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ63นะครับส่วนด้วยนะครับตัวส่วนครับ4คูณ1ได้มาเป็น4ครับและเราก็แปลงให้เป็นจำนวนคละนะครับ63ตั้งหารด้วย4ครับ4คูณอะไรได้6ครับ4คูณ1ได้4ครับลบกันกับ6ครับเหลือ2ครับดึง3มาช่วยครับ4อะไรครับ23ครับ4 5นะครับ20ครับลบกันเหลือเศษ3นั่นเองครับคำตอบของเราก็คือ15นะครับ เศษ3นะเศษ3ครับส่วนด้วยตัวเดิมก็คือ4นะครับนี่คือคำตอบของข้อที่6ครับน้องๆก็ตอบครับ แล้วเอาก้อนนี้ มาใส่ด้านหลังครับโอเคนะครับน่าจะพอเข้าใจนะครับตรงนี้ ข้อที่7นะครับ4คูณด้วย3เศษ1ส่วน8นะครับเราจะได้มาเป็น4ส่วน1คูณด้วยนะครับ8คูณ3และ24บวกกับ1ได้มาเป็น25ส่วนตัวเดิมก็คือ8ครับ และเราก็เห็นว่านะครับ4กับ8เนี่ยนะครับมีจำนวนหนึ่งครับที่หารทั้ง2ตัวนี้ลงตัวก็คือแม่4นั่นเองครับท่องแม่4ครับ4อะไร4ครับ4ก็ได้1นั่นเองครับ4คูณ1ได้4ท่องแบบไหนก็ได้นะครับ4คูณอะไรได้8ครับ4คูณ2ครับคราวนี้ไม่มีแล้วนะครับเราก็นำตัวเศษคูณกันเลยนะครับ1คูณด้วย25ได้มาเป็น25ครับตัวเศษตัวส่วนครับ1ไปคูณกับ2ครับได้มาเป็น2ครับและเราก็แปลงให้เป็นจำนวนคละนะครับ25เป็นตัวตั้งนะครับอย่าลืมตัวเศษเป็นตัวตั้งตัวส่วนนะครับ2เป็นตัวหารครับ2คูณเลยได้2ครับ2คูณ1ครับได้2ลบกันได้0ครับ15ลงมานะครับ2อะไร5ครับ2 2 4ครับลบกันเหลือ1ครับเราจะได้คำตอบก็คือ12ก่อนนะครับ12เศษ1ครับส่วนด้วยตัวเดิมก็คือ2ครับนี่คือคำตอบข้อที่7ครับ แล้วน้องๆก็ตอบครับ เอาตรงนี้มาตอบอีกครั้งนึงนะครับ โอเคนะข้อที่8ต่อนะครับ2เศษ7ส่วน10คูณด้วย30นะครับเราจะได้นะครับเหมือนเดิมครับ10ไปคูณกับ2ได้มาเป็น20ไปบวกกับ7ครับได้มาเป็น27ส่วนด้วย10ครับคูณด้วย30ส่วนด้วย1ครับ และครูก็เห็นแล้วนะครับว่า10กับ30เนี่ยแม่10หารได้ก็ท่องสูตรคูณแม่10ครับ10ไปหาร10ได้มาเป็น1ครับ ท่องสูตรคูณแม่10นะครับ10คูณอะไรได้10ครับ1นั่นเองครับ10คูณอะไรได้30ครับ3นั่นเองครับ ท่องแบบนี้ก็ได้นะครับคราวนี้ ตัดไม่ได้แล้วนำตัวเศษคูณกันเลยครับ27ไปคูณกับ3ได้เลยครับได้มาเป็น81ครับตัวส่วนครับ1คูณ1ได้มาเป็น1ครูไม่เขียนนะครับครูได้คำตอบเลยนะครับตรงนี้ ก็คือ81ครับแล้วน้องๆก็ตอบครับ เอาก้อนนี้มาเขียนด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเค ข้อที่9นะครับ16คูณด้วย5เศษ3ส่วน4นะครับเราจะได้มาเป็น16ส่วน1ครับคูณด้วยนะครับ4คูณ5ได้มาเป็น20 20บวกกับ3ได้มาเป็น23ส่วนด้วย4นั่นเองครับ และครูก็เห็นแล้วว่า16กับ4ครับ นะครับแม่4หารได้ใช้แม่4หารครับ4ไปหาร4ได้1 4คูณอะไรได้16ครับ4คูณ4นั่นเองครับ ใช้เทคนิคแบบไหนก็ได้นะครับขอให้คำตอบได้มาเหมือนกันนะครับโอเคนะครับ เมื่อหารไม่ได้แล้วนะครับนำตัวเศษคูณกันได้เลยครับ4คูณด้วย23ครับได้มาเป็น92นะครับหรือน้องๆไม่แม่นก็ตั้งคูณครับ23คูณด้วย4ครับ4คูณ3ได้12ใส่2ทด1ครับ4คูณ2ได้8บวก1ได้มาเป็น9ครับเห็นไหมครับเท่ากันนะครับได้เท่ากับ92ครับตัวส่วนนะครับ1คูณ1ครับได้มาเป็น1งั้นครูไม่เขียนนะครับครูก็ตอบได้เลยนะครับว่ามันคือ92ครับคำตอบข้อที่9นะครับถ้าตัวส่วนเป็น1ครูไม่เขียนแล้วนะครับตรงนี้เราก็ตอบได้เลยนะครับ ก็คือเอาตรงเนี้ยมาเขียนต่อนะครับ โอเคนะครับน่าจะพอเข้าใจนะครับตรงนี้มาดูข้อที่10นะครับ25คูณด้วย2เศษ3ส่วน15ครับเราจะได้นะครับ25ส่วน1นะคูณด้วยนะครับเอา15ไปคูณ2ได้30ครับบวกกับ3ครับได้มาเป็น33ส่วนด้วย15ครับ น้องๆต้องแปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกินแบบรวดเร็วนะครับฝึกไว้เลยนะครับโอเค ถัดไปนะครับ25นะครับตัวเศษตัวส่วนคือ15ครับแม่5หารได้ครับหารนะครับ นำ5ไปหาร15ได้มาเป็น3นะ นำ5ไปหาร25ได้มาเป็น5นะครับหารในใจได้เลยนะครับหารไม่ได้แล้วนะครับนำตัวเศษคูณกันนะครับ5ไปคูณ33ครับ33คูณด้วย5ครับ5 3 15ใส่5ทด1ครับ5คูณ35บวก1ได้มาเป็น16ครับตัวเศษคือ165ครับตัวส่วนครับ1คูณ3ได้มาเป็น3ครับ เป็นเศษเกินน้องๆต้องแปลงให้เป็นจำนวนคละนะครับ เหมือนเดิมครับตัวเศษคือตัวตั้งครับ ตัวส่วนคือตัวหารครับ3ไปหาร1ไม่ได้ใส่0ครับ เอา6มาช่วยเป็น16ครับ3อะไร16ครับ3 5 15ครับลบกันเหลือ1ครับดึง5มาช่วยครับ3อะไร15ครับ3 5 15ลบกันเป็น0นะครับแสดงว่าคำตอบของเราก็คือ55นั่นเองครับโอเคนะ แต่คำตอบมาแล้วนะครับ55เดี๋ยวน้องก็ตอบครับ เอาเนี้ยมาตอบอีกครั้งนึงนะครับโอเคนะ ฝึกไหมครับ เดี๋ยวก็เก่งนะครับน้องๆไม่ต้องกลัวนะครับ มาดูข้อ11นะครับ2เศษ2ส่วน3นะครับคูณด้วย8นะครับเราจะได้นะครับ นำ3ไปคูณ2ก่อนนะครับแล้วก็บวกกับเศษนะครับ3คูณ2ได้6บวกกับเศษ2ได้มาเป็น8ส่วนด้วย3ครับคูณด้วย8ส่วนด้วย1ครับ ไม่มีตัวเลขใดที่หารเศษและส่วนลงตัวนะครับเราก็นำตัวเศษคูณกันเลย8คูณ8ได้มาเป็น64ครับตัวส่วนครับ3คูณ1ได้มาเป็น3ครับและเราก็แปลงให้เป็นจำนวนคละนะครับ64ตั้งหารด้วย3ครับ3คูณอะไรได้6ครับ3คูณ2ได้มาเป็น6ลบกันเหลือ0นะครับดึง4นะครับลงมาครับ3อะไร4ครับ3 1 3นะครับลบกันเหลือเศษ1ครับเราจะได้มาเป็น21นะครับ21เศษด้วยนะครับตรงนี้1นะส่วนด้วยตัวเดิมก็คือ3ครับนี่คือคำตอบของข้อ11ครับน้องๆก็ตอบครับ และนำตรงนี้มาเขียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับข้อ11มาต่อข้อ12ครับ7คูณด้วย5เศษ2ส่วน5ครับเราจะได้นะครับ7ส่วน1ก่อนนะครับคูณด้วยนะครับ5คูณ5ได้มาเป็น25บวกกับตัวเศษ2ได้มาเป็น27ครับส่วนด้วย5ครับและก็ไม่มีตัวเลขใดที่หารทั้งเศษและส่วนลงตัวนะครับนำตัวเศษคูณกันนะครับก็คือ7ไปคูณกับ27นะครับ27คูณ7ครับ77นะครับ49เศษ9ทด4ครับ72 14บวกกับ4ได้มาเป็น18นะครับแสดงว่าตัวส่วนก็คือ189นะครับส่วนด้วยนะครับ1คูณ5ได้มาเป็น5ครับ และน้องๆก็แปลงให้เป็นจำนวนคละนะครับ เหมือนเดิมครับตัวเศษคือตัวตั้งนะครับตัวส่วนคือตัวหารครับ5คูณอะไรได้1ครับไม่มีเศษ0นะ เอา8มาช่วยเป็น18ครับ5คูณอะไรเท่ากับ18นะครับ5 35ครับลบกันเหลือ3ครับดึง9มาช่วยครับ5คูณอะไรได้39ครับ5 7 35นะครับลบกันเหลือเศษ4นะครับ แสดงว่าเหลือเศษ4ละเราจะได้คำตอบคือ37เศษ4ส่วนด้วย5นะครับโอเคนะครับคำตอบข้อ12นะครับ น้องๆต้องฝึกไว้นะครับแล้วก็เขียนตอบครับ แล้วเอาก้อนนี้มาเขียนซ้ำอีกครั้งนึงครับโอเคนะครับ